โอเคครับ ก็สวัสดีครับ อยู่กับผม Plern Zone ครับ เราอยู่กันในเกมสกากันต่อในเซิร์ฟ 964 ครับ ก่อนจะรับชมคลิปรบกวนทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกัน แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้ผ่านส่วนของเพลิสกานะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะฮะ แล้วก็ สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับ อีกช่องทางหนึ่งการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดเช่นกันนะครับผม ลุยกันต่อนะฮะ ตอนนี้ผมเก็บเพชรได้10,000นะครับ 10,000ก็ ถือว่าได้เยอะเหมือนกันนะ เอาละนะครับ เมื่อวานก็อัพพลังได้นะครับเลเวล3เนาะ แล้วก็เลื่อนขั้นสหพันธ์ด้วยถ้าจำไม่ผิดนะครับ หมดเกลี้ยงนะ อันนี้เดี๋ยวเข้าไปเคลียร์ union ก่อนนะครับ กดไป คู่ได้แต่ทองว่ะ ไม่ได้อย่างอื่นเลย เดี๋ยวเรากดไปก่อน ไม่เป็นไรครับตรงนี้ โอเค ทำได้ดีนะ เอาละนะครับ ตรงนี้ผ่านไปแล้วนะครับ step ต่อไปนะครับ ก็ไปที่ตรงนี้ บริจาค union ตอนนี้ 200 ใช่ไหม 200 มันอัพอะไรไม่ได้หรอก ต้อง 230 ใช่ป่ะ 230 สักหน่อยมา โอเค ก็พอได้อยู่นะครับ 230 กดปั๊บก็ไปเรียบร้อย ตกปลาไว้ที่หลังแล้วกัน ไป เอาละนะครับ เรียบร้อย นี่อีกหนึ่งจุดร้านค้า ร้านค้าก็อย่าลืม เอ้ย ไม่เอาอันนี้ หมดเลยนะ กดใช้ทีเนี่ยคือหมดเลย <laughs> กดไปเลยครับ เอาละกดอีกทีนึง นี่กด1อัน เอาละเรียบร้อยประมาณนึงนะครับ อันนี้เราค่อยอัพนะครับ อันนี้ เอ้ย อันนี้มีกดเปลี่ยนได้ปะเปลี่ยนได้นะ โอ้โห ได้ขนมมาก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าดี เอามาใช้งานนะครับ กดรับ เอ้ย กด เช็คเพื่อนก่อน แล้วก็กดตรงนี้ เอาละนะครับ กดไปเลย ตอนนี้เลเวล 83 นะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ไปที่ฟาร์ม มาลุย เอาละ อันนี้คืออะไรอ่ะ65เมื่อไหร่มันจะ75วะ <laughs> ไอ้เจ้าคิวเลมเนี่ยนานๆนะฮะ โอเคกดไป นี่แค่นี้ง่ายๆนะครับ เอาดิ โอ้โหแม่งไม่ออกเลยอ่ะ หลายวันแล้วนะ ตัวช่วยเหลือผมเนี่ย ไม่กระดิกเลย เอาละอัปเกรดซะ เหรียญแบบทั้งหมดโอเค ค่อยๆอัพไปมันค่อนข้างเยอะนะครับ หมายถึงระบบมัน มีอะไรทำค่อนข้างเยอะมาก อันนี้ถ้ามันตรา ก็อัพได้นะ เราสำรวจก่อนละกัน เอาละ กดเข้าไป เพชรหายไปแล้วส่วนหนึ่งเพราะกดใช้นั่นไป เอาละ กดกติกา เคลียร์ให้จบ เอาละตรงนี้ รับไปให้หมดนะครับ วิ่งมาแล้ว22 turn ก็น่าจะครึ่งหนึ่งละ โอเคได้เยอะเลยเนี่ย ได้อย่างเยอะเลย ต่อเนื่องครับ อันนี้ลงรอบหนึ่ง มา พลังมันลดวะ มัน6 ล้านนะไม่ใช่หรอ เฮ้ยพลังแม่งเหี่ยวขึ้นเดี๋ยวลงอะไรมันวะ มา7 ล้าน 2โดน นิ่งๆบอกกันนี้เลยว่านิ่งๆมาลุยต่อ ต้องเก็บเศษชิปสีทองตั้ง 5,000 นะจะทำโอมาสเตอร์นี่นานอยู่ กว่าจะถึงนะ เก็บไปเรื่อยนะครับ เหรียญแสง โอเครับไปเลย อันนี้ก็ลังนักล่าแบบ master ก็ได้นะ ล่า master ไปก่อน ลุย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 เอื้อโดน เรียบร้อย หายห่วง เรากดอีกครั้งเหรอ <laughs> เราไปกดโดนอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม เมื่อไหร่จะหมดวะเนี่ย ใช้เวลาหลาย turn เนี่ย เฮ้ยพอได้อยู่นะ ตีทีละ 30% อีก2 turn ก็จบละเสียประมาณ4เหรียญเลยเนี่ย แต่ระดับ master มันเก่งไง ไม่ค่อยดัน damage ไป โอเค turn สุดท้ายแล้วนะครับหมดไป4เหรียญในการผ่านตัวด่านหนึ่ง อันนี้จะเป็นรัง master แต่ถ้าเกิดเป็นรังทั่วๆไปก็1 ต่อ 1อ่ะโอเคเรียบร้อยนะนี่คือถ้าฉากดีใจคือผ่านนะครับ มันก็จะได้เป็นพวก item อัพ rune ก็พยายามเล่นนะครับ มีกี่ด่านก็เล่นไปนะครับ tower ครับ ตรงนี้ tower กดรับ auto ไปแล้ว ด่านแรกเหมือนเดิม ด่าน master เคยเล่นให้ดูแล้วนะครับ แม่งโคตรยาก ด่านแรกพลัง7ล้านกว่า โหดปะล่ะ โคตรโหดเลยพลัง7ล้านกว่า โอเค โฮเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยไหม โอ้โห ไม่ตายด้วย นั่นแน่ ก็แค่นั้นเพื่อน เอาดิ เรียบร้อย ตุยนะ อันนี้เขาเรียกว่าตุย เอาล่ะ เรียบร้อยดีตรงนี้ ผมก็พลังป้องกันล้วนเลย 65 กับ 45% นะ ถ้าอยากจะเล่นก็เลยลุยต่อได้ตรงนี้ เนี่ยก็ไล่กดไป 140 นะครับ มีทามันต้ามี PK ต่อสู้ ตอนนี้อันดับอารีนาอยู่ที่ 18 นะฮะ 17 ก็สู้ยากนะครับ เดี๋ยวพาไปดู พาไปส่องโลกกว้างมาก เขาพลังเขาไปถึงไหนกันแล้วนะฮะ แล้วก็เขาเล่นทีมอะไรกันแล้วบ้างนะครับ ผมคิดว่าผมน่าจะเป็นสายฟรีอยู่ตัวเดียวแล้วมั้งที่เหลือเนี่ยตอนนี้ แช่ไป ไหวปะวะ เราไม่มีตัวแทงเนาะ เสียดายเขามีตัวแทง ถ้าเรามีตัวแทงก็น่าจะปิดได้ดีกว่า ยิง โอ้โห กดไม่ลงอ่ะเพื่อน เขาเหลือตัวหลักเลยนะ ฮิว โอเค โอ้โห ตายแล้วด้วยหนึ่งครับ ยูโนว่า เอาไม่ลงวะ เอาไม่ลง กดไม่ลงนะฮะ โอ้โห ตอนนี้ไม่มียูโนแล้วก็เล่นยากนะครับ เหนียวจริงอ่ะ เฮือ โอ้โห ตีไม่เข้าเลย ยากยาก ยูโนว่าตายด้วยนะ เนี่ย นี่คือตัวละครที่เขาเล่นกัน อย่างอันดับที่สูงๆของผมก็จะเป็นประมาณนี้หมดเลย เท่าที่ผมดูนะ หลักๆก็จะมีไคโอก้า โฮโอ แล้วก็มียูโนวา จะเป็นอย่างนี้เกือบทุกทีมเลยอะ เท่าที่ผมเข้าไปดูนะ มันก็เลยเหมือนเป็นดาบสองคมนะฮะ แม่งตัวละครคล้ายๆกัน อะไรประมาณนี้เนาะ ก็เล่นยากลำบากอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราเคลียร์กระเป๋าแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่เราก็รับของได้ รับไปเลยตรงนี้สบายๆนะฮะ รับของไปเลยจ้ะ อ่ะ อัปเกรดอะไรได้บ้างครับ ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย มีอยู่ 11 กล่อง ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ มันอัพได้ธรรมดา ธรรมดา ธรรมดาแหละครับ ไม่มีอะไร ตรงนี้ปกติเลย อันนี้ อัพได้แค่นี้นะครับ อันนี้ก็อัพได้แค่ ตัว skill ของมัน 8,000 นะครับ 10,000 เหรอ โห ต้องใช้เยอะมากนะครับ อันนี้ก็อัพได้นิดหน่อย ได้3ครั้ง แล้วก็ตรงนี้พรสวรรค์ 119 119 ผมก็อัพไปเป็น SP อยู่นะ ได้แค่นี้แหละ 957 สร้อยข้อมือก็น่าจะสร้อยข้อมือปกติครับ โอเค เฮ้ย นี่ถือว่าดีนะ เอาล่ะ ขึ้นมาแล้ว โอเค 48 นะฮะ ก็ค่อยๆ ดันมันขึ้นมานะฮะ ดันมันขึ้นมา ค่อยๆฝึก ค่อยๆฝนไป โอ้ยยาวไกลเลยว่ะ แม่งใช้ตั้ง 120 นะ มันใช้เยอะจังวะ ใช่ไหม ผมรู้สึกมันใช้เยอะมากเลยอะ สีทอง 15 หาได้แค่ครั้งเดียวด้วย <laughs> 1,200 1,300 โอ้โห นี่ไง 900 โอ้ ยังกากเลย <laughs> ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็ค่อยๆอัปเกรดกันไปนะฮะ ตรงนี้อัพอะไรได้บ้าง พวก โอ้ นี่ไงอยู่นะว่าไง อีกยาวไกลอ่ะ ผมบอกแค่นี้เลยว่าอีกยาวไกล ในการอัพยูโนให้เสร็จสิ้นนะ ผมใช้ body information จริงด้วยกันสถานะแช่แข็งนะครับ คุณสมบัตินะครับของ โฮโอเนาะ มันโอกาสสุ่มเป็นสีทองก็ยากยากนะฮะ ไอ้สีม่วงผิด เขียว สีฟ้านะครับ สีเขียว มีน้อยมากนะครับของ สีฟ้า ค่อยๆเพิ่มมาก็ได้ สีเขียว คือมันมีโอกาสสุ่มได้สีม่วงอยู่นะ แต่มันก็ยาก เขียวอีกแล้ว ถ้าโชคดีจริงๆจะได้ละ เขียว เอาสีฟ้า เอาสีฟ้าผมคืนมาได้ไหม สีฟ้า อ่ะ เบรกก่อนเดี๋ยวตุยหมดนะฮะ ตรงนี้ไม่เหลือ อ่ะ อัพประดับเล่นแล้วกัน ก็มีของสี พวกนี้เหลืออยู่อะ ไม่ได้ใช้อยู่แล้วด้วย กดอัพไปให้มันเรียบร้อย ไม่มีอะไรมากตรงนี้ ไปลงข้ามเซิร์ฟกัน ตามปกติ ไม่มีใครเล่นผมเปิดเอง มาลุยหล่อเลย จัดไปนะฮะ ตอนนี้กี่โมงละ ตอนนี้ 12:21 นาทีนะครับ ก็ได้อยู่นะ ลุยได้อยู่นะ ลุยเลย สบายสบาย เลเวล 83 แล้วนะฮะ สายลุย สายลุย ดาบจนภัยแม่งโคตรยากเลย บอกแค่นี้เลย ศัตรูแม่งอย่างเร็วอะ เร็วจัดบอกแค่นี้ อ่ะ ไปลุยต่อ ยูโนวา ไปลุยกัน อ๋อมียูกาสรุมาเพิ่ม1ตัวนะฮะ เขากดทันอยู่เนาะ คิดว่าเขาน่าจะกดทันอยู่ มาครับ ดี let's go ตูม สุดท้ายแล้ว เรียบร้อย ตามสเต็ป มีคนเล่นอยู่พอดีเลย ไป เดี๋ยวไปช่วยกัน ช่วยเขานะ เราก็ได้กล่องได้อะไรด้วย ได้ของด้วย ได้ของจากด่านก่อน ตอนแรก เดี๋ยวกล่องเราจะช่วยที่หลังนะครับ ไป เรียบร้อย มาสุดท้ายครับ ตูม คลอสสนิมเลย อะไรวะเนี่ย อ่ะ เรียบร้อยทีครับ โอ้ นี่ก็ลุยๆกันไป อ่ะ มาต่อเลย สาธารณะบานาน่านะครับ ยอดเยี่ยม ใต้ดินก็อยากได้นะ โอ้โห เหลือตัวหนึ่งนี่ <laughs> ห้อยไว้1ตัว มีครับ โคตรแรงเลยตัวใต้ดิน โหดเกิน อ่ะ โอเค thank you ครับ ผ่านเหมือนกันนะ แหมทำได้ดีนะครับ อันนี้ก็จัดให้อีก1ครั้ง มา จัดไปครับ จัดไปครับ มา ลุยต่อ ตูม อันสุดท้ายเลยนะครับ เดี๋ยวแช่แข็งก่อน ให้มันลงมาก่อน อ่ะ โอเค ปิดเกมเลย สบาย เนี่ยก็เล่นง่ายๆนะครับ เล่นต่อไปเรื่อยๆ พยายามทำให้มันได้ครบทุก quest นะฮะ ที่เหลือไล่เล่นได้ตามปกติเลย อย่างถ้ามันต้านี่ก็ลงต่อได้ เดี๋ยวขอดูด่านแป๊บนึงนะฮะ ด่านผจญภัยเนี่ยค้างไว้ด่านนี้นะแม่งยากยากมากๆอ่ะ ไปต่อไม่ได้ปะเนี่ยลองดูอีกสักครั้งไหม ผมขอลองลุยดูเดี๋ยวไว้ก่อนดีกว่า โหดเกินนะตรงนี้ เดี๋ยวดูกองทัพปีศาจดินะครับกองทัพปีศาจ วันนี้จะเป็นทีมอควานะฮะทีมอควาเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าฟื้นฟู HP เรื่อยๆ จะรอดไหมเนี่ยทีมอควา เดี๋ยวมาดูทีมอควาหน่อยสิ มันจะฟื้นฟูเร็วขนาดไหนถ้าเราตีมันก่อนมันก็จะฟื้นฟูไม่ทัน คิดว่าอย่างนั้นนะ โอ้โห แม่งฮิวทีเต็มหลอดเลย แต่ว่ามันไม่ได้ถึกมากว่ะถ้าเรา damage เราแรงพอนะเราก็ปิด job ได้นะครับ เฮ้ยอย่างนี้ก็โอเคอยู่นะ อันนี้มาเล่นเพื่ออะไรนะครับมาเล่นเพื่อฟาร์มเศษ นะครับเอาไปรวมเขาเรียกเป็นเศษ up ไม่ใช่เศษเดเป็นเศษแรก ชุดแฟชั่น เนี่ยมันจะได้พวกเศษ item พวกนี้มาเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูมันคือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง ไปที่ตรงนี้ชุดแฟชั่นมันจะมีชุดแฟชั่นพวกแก๊งต่างๆครับอะไรวะ เนี่ยพวกแก๊งเนี่ย มันจะมีประมาณ 4-5 ตัวเนี่ยประมาณเนี้ยเนี่ย4ตัวเนี้ย 2-3 ตัวนี่แหละ พวกแก๊งต่างๆเนี่ยเราก็มาแลกได้เก็บเศษเอานะครับก็ต้องใช้ เวลานิดนึงนะฮะกองทัพปีศาจนะ เดี๋ยวผมลองลงดิ มันประเด็นคืออะไรลงวันละล้านอ่ะเอ้ยลงตาละล้านนะฮะเยอะมากนะผมบอกเลยตาละล้านนะครับไม่ใช่น้อยๆนะ เอาดิกลัวปะล่ะอุ้ยแม่งถึกขึ้นว่ะ ประเด็นคือถึกขึ้นก็ จะ โอ้ยเฮ้ยไม่เยอะไม่เยอะพอได้อยู่ พอได้ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ เฮ้ยอะไรเนี่ยฮะอะไรมึง มา จบสิครับรออะไรอะฮะเรียบร้อย เยี่ยม มันกวาดล้างได้นะก็ใช้ทองกวาดล้างอะไรนะครับ เดี๋ยวใช้ เบอร์รี่ลดเลือดเลยแล้วกันมึงเพิ่มกูลดโอเคไหม เพิ่มมาลดกลับไม่โกง มา ดีมากครับ แม่งไม่ได้สีดาวแน่เลยวะ ผมต้องการสีดาวเนี่ย เหนียวจะจัดอะบอกแค่นี้เลย แต่ประเด็นคือจะตายแล้วเนี่ย มิวทูเกราะไม่น่ารอดละ มายิงตูมเดียวหาย หลับดิครับรออะไรอะ หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีครับโดน อะไรวะเนี่ย ดูด่านถัดไปสิ ผมอยากจะรู้ว่ามันเก่งขึ้นเรื่อยๆประมาณไหนนะ เล่นกองทัพปีศาจก็ต้องรวยหน่อยครับ <laughs> แม่งใช้ทองโคตรเยอะ ด่านละล้านเลยอ่ะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนเป็นชุดเลยครับ โอ้โห เหนียวเหมือนกันนี่หว่า ทำเป็นเล่นนะฮะ เหนียวใช้ได้นะครับ เหนียวใช้ได้ แล้วตีแรงด้วยนะครับ เฮ้ยแม่งตีโคตรแรงเลยฮะ เฮ้ยตีแรงจริง ทำเป็นเล่นนะฮะ เอามาตายอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยตีแรงอยู่นะ มีดูก่อนจะตายแล้วอ่ะ ต้านไว้ต้านไว้ วิ่งเดียว ต้านไว้ต้านไว้ก่อน ต้านไว้ก่อนเพื่อน เอาสิ ต้านไว้ต้านไว้ ต้านไว้ต้านไว้ มาครับ ไม่ทันแน่เลยวะ ชื่อไม่ทัน โอ้โห ไม่ได้สีดาวแล้วอ่ะ เอาดิ ไม่เป็นไร เล่นให้มันจบเพราะเสียไปละ อุ้ย ไม่จบด้วยเหอะ ด่านนี้ยากจริงว่ะ เอ้ย ด่านนี้ยากจริงว่ะ โหยเอาไม่อยู่เลยฮะ อุ้ย จะตายแล้ว เรียบร้อย โอ้ย ไม่รอดครับ เฮ้ย ไม่รอดว่ะ โอ้ศัตรูเลือดเต็มแล้วอ่ะ โอ้โห เลือดมันขึ้นโคตรเร็ว โอ้มึงฮิวเก่งมากนะครับ พี่ ฮิวเก่งเกิน โอ้ เลือดเต็มอีกแล้ว โอ้โห เลือดแม่งเต็มอีกแล้ว <laughs> แล้วมีแค่ตัวเดียวไปตีลงได้ไงวะ มา เอาดิ โอ้โห หัวยาครับ บ๊ายบาย โอ้โห ตัวเดียวเจาะไม่เข้าครับ พอเจาะแม่งเติมเลือด พอเจาะแม่งเติมเลือดนะ โอ้โห อัพตรงนี้ด้วยครับ นิดเดียวนะ จะครบอยู่แล้วนะตรงนี้ นะ ค่อยๆเพิ่มไปนะครับ ตามนี้แหละ เฮ้ย ลุยต่อนะครับ พวกเหมืองลงเหมืองแร่ อันนี้ก็ลงเอาโลตอมใช่ไหม ไล่เล่นไปเรื่อยเนาะ นะคร่าวๆนะ ก็เดี๋ยว ไปเล่นช่วยเหลือต่อนะครับ ช่วยเหลือไอ้ดานอะไรวะ ทีมกัมเซิร์ฟนะฮะ แล้วก็ ไป ฟาร์มเศษใต้ดินตอนคืนเนาะ แล้วก็ พวกเศษโปเกมอนเทพ แล้วก็ฟาร์มเพชรตอนวุ่นวายอีกทีนึงนะฮะ นะก็เป็นคลิปสั้นๆ สนุกๆนะฮะ ตอนนี้ อีก 10,000 นะฮะ คือผมงงมากเลย EP ที่แล้ว ผมก็อัพได้6ล้านแล้ว ทำไมวันนี้เปิดมาพลังมันหายวะ ผมไปถอดอะไรไอเทมทิ้งเปล่า เนี่ยมันขายหมื่นหนึ่งอีก10,000 6ล้านนะเนี่ย เฮ้ย เซ็งจริงเลยนะครับ โอเค ก็ คร่าวๆก่อนนะฮะ ในวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก่อนจะจากกันนะฮะรบกวนทุกคนฝากกดไลค์นะฮะกดแชร์นะฮะกด Subscribe ให้กับช่อง Plern Zone ด้วยแล้วกันนะฮะแล้วพบกันเมื่อไหร่ในคลิปหน้าครับ See you again สวัสดีครับก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับ